สวัสดีครับ ก็ วันนี้ครับ ปืนศูนย์ครับผมนะครับ มาชมปืนศูนย์ เป็นปืนศูนย์ชนิดรางอลูมิเนียมนะครับ ตัวรางเนี่ยจะยาว รวมหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม ชักจะอยู่เจ็ดสิบปลายสี่สิบห้านะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนศูนย์แบบเต็มระบบนะครับผม ระบบรางก็จะเป็นจะเป็นปืนศูนย์ เก็บเชือกไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนไกนะแต่แต่ไกก็จะเป็นไก ล็อกเอ่อล็อกล็อกล่างธรรมดานะครับก็จะเป็นไกล็อกล่าง safe นะครับ safe เนี่ยผม อ่าปกติปกติแล้วมันจะ อยู่บนไกนะครับทีนี้ ก็ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้คือ พร้อมยิงอยู่นะครับแบบนี้พร้อมยิง ก็จะเป็นเหมือนคันโยกนะครับ แบบนี้พร้อมยิงนะครับดันไปด้านหน้า ดันไปด้านหน้านะครับอ่าอันนี้อันนี้พร้อมยิงนะครับดันไปด้านหน้า แบบนี้คือล็อกนะครับล็อก safe อยากจะยิงก็ ถอยหลังนะครับก็จะเป็นต่อจาก safe นกนะครับนี่ก็จะจะมองเห็นอยู่ผมต่อจาก safe นกนะครับ อ่าก็ทำเพราะว่า ตัวศูนย์เนี่ยผมได้ถอยหลังมานะครับ ตัวศูนย์ผมถอยหลังมาด้านหลัง เดี๋ยว สักครู่ครับผม หา จุดวางก่อน อ่าอย่างนี้ อันนี้ฝั่งอันนี้ฝั่ง ขวามือนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคันโยกนะครับ โยกมาด้านหลังก็จะเป็นพร้อมยิงนะครับโยกไปด้านหน้าก็จะเป็น safe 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 นกนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับปืนศูนย์ลูกสายนะครับจะถูกเก็บไว้ด้านล่าง สายจะถูกเก็บไว้ด้านล่างนะครับจะอยู่ด้านล่างของลูกดอกลูกดอกที่ใช้ก็สี่ถึง สี่จุดสอง นะครับสี่ถึง สี่จุดสอง มิล สี่จุดห้า ใส่ไม่ได้นะครับครับ ก็ทำมาโดยเฉพาะครับโดยเฉพาะลูกดอกเล็ก นะครับ ให้มันให้มันบีบลูกดอก เอ่อพอดีเป๊ะๆครับไม่มีซ้ายขวานะครับโอกาสที่ความแม่นก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพราะว่า ตามลูกดอกเลยนะครับหลักๆใช้กันสี่มิล สี่มิล สามจุดแปด มิลในอย่างนี้นะครับ บางคนชอบยิงไกลๆลูกเล็กๆ อาจจะเป็นปืนศูนย์ ศูนย์หน้าผมก็แต่งให้แล้วนะครับศูนย์หน้า ปาด ปาดขอบลงนะครับให้เหลือ จุด อย่างเดียวเลย ศูนย์หลังก็ปรับ ระดับนะครับเอ๊บ น้ำหนักรวมนะครับอยู่ สามจุดสาม นะครับผม สามจุดสาม แป๊บนึงครับ น้ำหนักรวมอยู่ สามจุดสาม นะครับ ก็ค่าตัวนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับปืนศูนย์ตัวนี้ หรือถ้าจะสั่งใหม่นะครับท้ายรูปแบบใหม่ก็ได้นะครับชุดบนก็จะเป็นชุดนี้แหละ ปืนศูนย์แต่ตัวนี้บ้างครับถ้าสนใจตัวนี้ก็พร้อมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวผมลองให้ดูครับนะ เดี๋ยว หาที่ลองให้ดู ประมาณนี้ครับผม นะครับขอบคุณมากครับ มาอัปเดตนะครับอัปเดตในการใช้งานไปสามครั้งนะครับผมสามครั้ง ก็ตัวนี้จะเป็นลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่สองลูกที่สามนะครับลูกที่สามผมก็จะเล็งอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ กลุ่มลูกดอกนะครับมันมันมาอยู่ประมาณนี้ มันมาอยู่ประมาณนี้นะครับ มาอยู่ประมาณนี้ ก็ อันนี้อันนี้มันขาดครับเชือกมันขาด ไปโดนน่าจะดูต้นไม้ข้างข้างหลัง หลังป่าไปนู่นครับ อัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ก็ ว่ามันประมาณไหนนะครับนี่คือการเล็งผ่านศูนย์นะครับเล็งผ่านศูนย์เลย ผมก็เล็งอยู่ตรงนี้แหละอ่ามันจะโฟกัสไม่ได้นะครับว่าจะเล็งสี่สิบเอ็ดเล็งคำว่าเบอร์นะครับผมก็จะเล็งสีขาวๆนะครับ เพราะว่ามองมาก็ระยะประมาณสักสิบสองเมตร ประมาณสักสิบสองเมตรนะครับ ตรงต้นไม้ฮะ ขาตั้งกล้อง ครับเดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูอีกนะครับผมก็จะยิงใส่เป้าเป้าเดิมนะครับเป้านี้แหละ สิบครับ ไปดู ก็ยิงทั้งหมดสิบลูกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกลูกเลย ขออนุญาตวางแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ ลูกแรก <coughs> ผมก็ มันก็มั่วไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะเนี่ยแต่จำได้ลูกแรกนะครับลูกแรกอยู่ตรงนี้ ลูกสองอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกสองอยู่ตรงนี้แล้วก็ลูกสามอยู่ตรงนี้ ลูกที่สี่ลูกที่สี่ลูกที่สี่เนี่ยเข้ารูเดิมรูนี้นะครับ ลูกที่ห้านี่ออกไปนี่เลย ลูกที่ห้าออกไปตรงนี้นะครับเพราะว่าไปไปปรับไปดูศูนย์หลังนะครับไปดูศูนย์หลัง พอมาเห็นแล้วก็ คิดว่ามัน ต้องมีอะไรผิดพลาดก็เลยไปดูศูนย์หลังครับไปดูไปปรับศูนย์หลัง ลูกที่หกนะครับลูกที่หกนี่ มันอยู่ในในเนี้ยนะมันอยู่ในตรงนี้ครับผมนะครับมันจากที่ดูดูนะครับจากที่ดูดูพี่ก็จะเห็นว่า ประมาณนิ้วครึ่งนะครับประมาณนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว นะครับส่วนอันนี้ก็คือลูกแรกลูกที่ห้านะฮะ กลุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับวิธีเล็งนะครับก็ผมก็จะเล็งใน ในกรอบสีขาวนะครับผมโฟกัสไม่ได้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับให้จะให้ยิงโดนตรงไหนแต่ ในระยะสิบสองเมตรผมให้อยู่ตรงนี้นะครับ สิบลูกนะครับทั้งหมดสิบลูก นี่ก็ด้านหลัง นะครับกับปืนศูนย์นะครับตัว สามพันห้าร้อย นะครับที่ผม ถ่ายรูปลงนะครับตัวนี้ นะทดสอบนะครับสิบลูก ยางคู่เดียวลูกดอกสี่มิลนะครับเป็นศูนย์ปิดครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ